ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนยอดภูเขานะภูเขาไฟนะคะภูเขาไฟโคลนนะของอิหร่านนะเป็น unseen นะของอิหร่านเลยทีเดียวนะคะที่นี่ชอบาฮอนะคะ unseen ชอบาฮอซึ่งเราไปมาแล้วที่หนึ่งก็จะเป็นเบริสนะคะเบริสตอนนี้ก็อยู่ที่ภูเขาไฟโคลนนะคะ ตื่นตาตื่นใจมากแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติธรณีที่ สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ บอกได้คำเดียวว่า unseen จริงๆนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะคะที่จะพาทุกคนนะไปทัวร์รอบประเทศอิหร่านนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว unseen ของอิหร่านเช่นกันนะคะก็อยู่ที่นี่นะคะชอบาฮอนะคะเขาเรียกว่าภูเขาไฟโคลนนะคะมีก๊าซมีเทนนะคะไหลออกมาด้วย ก๊าซนะคะค่อนข้างจะมีกลิ่นนะเหมือนกลิ่นไข่เน่านะคะเวลาเราจุดไฟนะไฟก็จะติดนะคะที่นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะคะ มันใช่เรื่องไหมใช่เรื่องที่ต้องทดลองไหมเนี่ย แต่ก็แบบว่า นะ เพื่อเพื่อนๆในช่องนะคะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องทดลองดูดิมันจะมีไฟติดขึ้นมาหรือเปล่านะคะทุกคนค่ะ ส่วนเรื่องการทดลองนั้นนะคะก็ใช่เรื่องที่จะลองเองนะจ๊ะเธอจ๋ามันก็อันตรายใช่ย่อยนะก็เดี๋ยววันนี้นะเรามีอาสาสมัครนะคะมาทดลองให้เรานะคะ ว่าเวลาจุดไฟนะคะแล้วจะติดจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวอาสาสมัครจะทำให้ดูนะคะทุกคน สถานที่ท่องเที่ยวนะคะอยู่ที่จังหวัดชอบาฮอนะคะอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอิหร่านอยู่ติดกับประเทศ ปากีสถานนะคะสถานที่ท่องเที่ยวบอกได้เลยว่าจังหวัดนี้คือแบบ unseen แล้วก็สวยงามมากๆนะคะบอกได้เลยว่าห้ามพลาดนะใครมาอิหร่านคือต้องไปให้ได้นะคะทุกคน นี่นะคะเราก็ได้เจ้าหน้าที่นะคะซึ่งเป็นใครก็ไม่ทราบนะมาทำการทดลองจุดไฟนะคะทุกคนค่ะใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็โยนลงไปนะคะดูสิไฟจะติดไหมนะคะ ติดนะคะทุกคนค่ะที่นี่นะคะไฟติดนะคะ ค่ะเราก็นั่งชมบรรยากาศแปลกๆนะ Amazing นะคะในชีวิตเราเกิดมาก็ไม่เคยเจอนะคะเพื่อนๆก็หาเวลาพักผ่อนกันบ้างนะคะไปหาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแปลกๆนะคะไปหาแรงบันดาลใจให้กับตัวเองบ้างนะคะบางทีก็จะได้มีแรงสู้ในการทำงานต่อไปนะคะนี่ค่ะสถานที่ทางเดินลงก็ชันมากนะคะบอกเลยว่ามันชันจริงๆนะคะ แถวนี้นะคะไม่เห็นมีสิ่งมีชีวิตนะคะนอกจากคนนะคะ เพราะว่าน้ำก็จะเป็นน้ำที่แบบว่าเขาเรียกอะไรผุดขึ้นมาเป็นน้ำเค็มอะเนาะเพราะมันติดทะเลนะคะทางลงจากเขาก็ชันๆประมาณนี้นะคะแล้วก็มีคนขายของอยู่ข้างล่างด้วยชุดที่ชาวบ้านใส่อย่างที่เห็นนี้ก็จะเป็นแนวทางไปติดปากีสถานนะเขาบอกว่าชุดแบบนี้ไม่มีขาย ทุกคนที่ใส่ชุดแบบนี้นะคะอย่างที่ผู้ชายเสื้อสีขาวใส่ก็คือเขา สั่งตัดเป็นพิเศษนะแต่ที่นี่จะมีผ้าขายแล้วก็ให้เราไปสั่งตัดเป็นพิเศษนะคะถึงจะได้ใส่ชุดแบบนี้แล้วก็เขาบอกว่าใส่แล้วก็เย็นสบายนะคะไม่ร้อนเพราะว่าจังหวัดนี้มันร้อนมากนะคะ ก็พากันเดินลงไปเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวสถานที่ต่อไปนะคะทุกคนค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะบอกได้เลยนะว่าทางช่องก็เหนื่อยแล้วนะคะบอกเลย คือแบบว่าไม่รู้จะมีวิดีโออีกมาอีกสักกี่วิดีโอคือแบบว่าท้อแท้แล้วเหลือเกินนะคะทำออกมาก็แบบไม่ค่อยจะมีคนดูเราอาจจะทำวิดีโอไม่ดีก็ได้ก็พยายามจะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวเอง ต่อไปนะคะทุกคนค่ะก็ให้กำลังใจตัวเองกันไปก็ว่ากันไปเด้อ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กันนะจะได้ มีกำลังใจทำคลิปต่อไปหรือถ้าคลิปไม่ดีหรือขาดตกบกพร่องยังไงก็ น้อมรับคำติชม ส่งกันมาได้เลยนะคะเม้นกันมาได้เลยนะจ๊ะก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้นนะคะฝากกดติดตามด้วยจ้าบ๊ายบาย